ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YESIKORN แล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งกับนักรบเครื่องกลลึกลับกับตัวละครอัศวินจักรกลระดับ SSR บวกซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จำเป็นมากเลยนะครับผมให้กับทีม ใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ก็สามารถมาสุ่มหาตัวละครตัวนี้ในตู้กาชาตัวดำได้นะครับ ซึ่งในการสุ่มในครั้งนี้ก็จะจำกัดเวลาถึง 7 วันนะครับผมใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ไปตามหากันแบบรวดเร็วกันเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้มาสุ่มหาตัวละครอัศวินจักรกลระดับ SSR บวกตัวนี้นะครับเพราะว่าเรามีตัวละครตัวนี้อยู่แล้ว และตัวละครตัวนี้ที่เรามีก็มีถึง 5 ดาวม่วงกันแล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 12 แล้วใครที่พลาดตัวละครตัวนี้ในเดือนก่อนๆนั้น ก็สามารถมาสุ่มหาตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นั้นจำเป็นต่อทีมมากและควรมีนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกิจกรรมสุ่มหาการ์ดอัพดาว rate up ตรงนี้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวในท้ายคลิปเราก็จะมาจัดหาการ์ดอัพดาวตรงนี้อีกด้วยนะครับ โอเค และนี่ก็คือตัวละครอัศวินจักรกลของเรานะครับ ก็คือ 5 ดาวม่วงในเซิร์ฟเวอร์ 12 ใครที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ ก็ควรที่จะจัดหาตัวละครตัวนี้นะครับในวันนี้นะครับ ก่อนที่การสุ่มหาตัวละครตัวนี้จะหมดไปนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้จะมาอีกในเดือนไหนหรือว่าเมื่อไหร่อีกนะครับ ซึ่งตัวละครที่เป็น core skill นี้ก็คือตัวละครที่สำคัญมากเลยนะครับผมต่อทีม ถึงแม้ตัวละครตัวนี้การโจมตีของมันไม่ได้รุนแรง สร้าง damage อะไรที่รุนแรงต่อเป้าหมาย แต่ core skill ของตัวละครตัวนี้โคตรสำคัญเลยนะครับ ซึ่งความสำคัญอย่างแรกก็คือทำให้ทีมของเรานั้นอึดมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถต่อกรกับ core ของเกรุกันชุบได้ ใครที่ยังใช้ core ของเกรุกันชุบณตอนนี้ แล้วไปเจอ core ของอัศวินจักรกลบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยนะครับ หากพลังของเรานั้นใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้มันก็สามารถลบโล่ไม่ย่อท้อของเกรุกันชุบทันทีเลยนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามติดโล่ไม่ย่อท้อของเกรุกันชุบ passive ของตัวละครอัศวินจักรกลตัวนี้ก็จะทำงานนะครับและก็จะลบโล่ไม่ย่อท้อของเกรุกันชุบทันที และสิ่งที่สำคัญต่อมานั่นก็คือตัวละครอัศวินจักรกลนี้มันต้องใช้เพื่อ combo กับตัวละครที่จะมาในเร็วๆนี้เหมือนกับตัวละครหมาฟ้าบ้านแมนตัวนี้ ก็ต้องใช้ core อัศวินจักรกลนะครับเพื่อให้ตัวละครตัวนั้นสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น หากนำตัวละครหมาฟ้าบ้านแมนระดับ SSR บวกไปใช้ใน core ของเกรุกันชุบ การโจมตีของมันมันก็จะลดลงประสิทธิภาพของมันก็จะลดลงนะครับผม ซึ่งตัวละครอัศวินจักรกลระดับ SSR บวกตัวนี้ที่เป็น core skill นั้น core skill ของมันก็จะมีระดับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อย่างเช่น ใน skill core level ที่ 1 ของตัวละครอัศวินจักรกลตัวนี้ มันก็จะมีการเพิ่มชำนาญคุ้มกายถึง 600%เลยนะครับ ให้กับทีมของเราทั้งหมดหรือว่าทั้งทีมเลยนะครับ สามารถที่จะเพิ่มเม็ด gem ให้มากนะครับผมหรือว่าเม็ด gem ที่เยอะเลือดของเราก็จะเยอะ และทีมของเราก็จะอึดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วเมื่อตัวละครตัวนี้เป็น core skill level ที่ 4 มันก็จะมีการเพิ่มชำนาญคุ้มกายเป็น 650% นะครับผมจาก 600%มันก็จะเพิ่มมาอีก 50%ทำให้ทีมของเรานั้นมีเม็ด gem ที่เยอะขึ้น แล้วก็อึดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ถ้าหากตรงนี้ยังไม่พอเราก็ยังสามารถอัพ Core Skill ถึงเลเวลที่ 10 ได้นะครับ แล้วชำนาญคุ้มกายของตัวละครอัศวินจักรกลหรือว่า Core Skill ตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มชำนาญคุ้มกายถึง 700%เลยนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น Core Skill Level ที่ 17 นะครับ ซึ่งสายฟรีอย่างเราก็ลำบากนะครับผมที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้หรือว่า Core Skill อันนี้ขึ้นเลเวลที่ 17 ได้นะครับ แต่ถ้าหากเราทำขึ้นเลเวลที่ 17 ได้ Core Skill ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มชำนาญคุ้มกาย 750%นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าทีมของเรานั้นจะมีเม็ด gem ที่เยอะมากยิ่งขึ้น และทีมของเราก็จะทนยิ่งขึ้นเลยนะครับผมแบบโคตรอึดเลยนะครับ แล้วก็สรุปได้ว่าตัวละครอัศวินจักรกลตัวนี้เพื่อนๆก็ต้องมีไว้นะครับผม เพราะว่าตัวละครตัวไหนที่มี Core Skill เข้ามา เราก็ต้องจัดหาตัวละครตัวนั้นไว้มาครอบครองนะครับผม ถ้าหากเราไม่มีตัวละคร Core Skill ตัวใหม่ เราก็ไม่สามารถที่จะตาม meta ได้นะครับผม เพราะว่า meta ตอนนี้มันก็ตามตัวละคร Core Skill นั่นเองนะครับ โอเค และเราก็ปิดท้ายด้วยการสุ่มหาการ์ดอัพดาวตรงนี้นะครับผมให้กับทีมของเราเพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นมีพลังที่มากยิ่งขึ้น และสามารถใช้ulti ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้าหากเรามีการ์ดอัพดาวตรงนี้ มันก็สามารถที่จะอัพการ์ดพลังการ์ดอะไรที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคและเมื่อเราสุ่มหาการ์ดตรงนี้ มันก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีกด้วยนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆอยากสุ่มหาการ์ดอัพดาวตรงนี้ ผมก็แนะนำว่าต้องมีการ์ดถึง 300 ใบเลยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลตรงนี้อีกด้วย เมื่อเราเปิดถึง 150 ใบ เราก็จะได้รับการสุ่ม Core Skill อีกด้วยตรงนี้ และเมื่อเราสุ่มครบ 300 ใบ เราก็จะได้ soul ตรงนี้อีกด้วย 1 ชิ้นนะครับ ซึ่ง soul ตรงนี้และ core ตรงนี้มันก็สำคัญมากเลยนะครับผมที่จะทำให้ตัวละคร Core Skill ของเราอย่างอัศวินจักรกลตัวนี้นั้นสามารถที่จะอัพ Core Skill เป็นเลเวลที่ 4 เลเวลที่ 10 และเลเวลที่ 17 ได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะมาตามหาการ์ดอัพดาวตรงนี้กันเลยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าดวงของเราจะได้การ์ดอัพดาวกี่ใบนะครับผมกับ rate up ตรงนี้นะครับผมกดในรอบแรกก็ยังไม่มีการ์ดอัพดาวออกมาเลยนะครับหรือว่าดวงของเรานั้นจะซวยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมแต่ครั้งที่ 2 เราก็ได้การ์ดอัพดาวถึง 2 ชิ้น และครั้งที่ 3 1 ชิ้นนะครับผมครั้งที่ 4 ก็ออกมาอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะกดแบบรัวๆเลยนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก เพราะว่า rate up ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับผมแล้วก็มาเพิ่มกับความเกลือของเราอีกด้วย ตรงนี้ก็ได้แค่การ์ดอัพดาว1ชิ้น 2 ชิ้น เราก็พอใจแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 40 ใบนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผม 4 ชิ้น
A few moments later.
โอเค หลังจากที่เราสุ่มหาครบถึง 300 ใบแล้ว เราก็สามารถรับรางวัลตรงนี้กันได้เลยนะครับ ขอตัวรับรางวัลตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เรากดรับรางวัลเมื่อกี้ เราก็สามารถเลือกโซลของตัวละครอัศวินจักรกลตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถรับคอตัวละครอัศวินจักรกลอันนี้ได้อีกด้วยนะครับ โอเค และในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day bye bye อย่าลืมไปสมัครหาตัวละครอัศวินจักรกลระดับ SSR บวกกันด้วยนะครับ